รินจะทำอะไรเหรอรินจะเปลี่ยนอุบากระดอกไม้ทัดนะ่ะอันนี้มันเก่าแล้วแต่เราไม่รู้ว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาเป็นใครนะถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่ไม่รอเรื่องมันนานม,มาแล้วนะรินเชื่อว่าเปลี่ยนมาหลายรุ่นแล้วละแต่ถ้ารินนะ่ะเอาของใหม่มาเปลี่ยนทำให้ชดาสวยขึ้นดูดีขึ้น ว่าต้องดีใจแล้วก็ไม่โกรธสิแล้วนี่อันเก่ารินเจ้าไปทำอะไรอะ่ะรินก็คงคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับการแสดงเขาไม่อนุญาตให้มาที่นี่นะละดาฉันไม่เกี่ยวข้องกับก ถึงเราจะเป็นเพื่อนกันมานานแต่เราก็ไม่อยากให้เธอมาดาด่าคนในชมรมระเด็ดขานะระดถ้าฉันทีจะตบใครนะฉันก็ไม่จะเป็นต้องขออน,นุญาตเธนันโอ้ไอ้ไอ้ไออ้ไอ้ไอวไม้ไอ้ไอ้น่้นไ,นไอ้ไ,ไอ้ไอ้ไไอ้ไอ้ไออ้ไที่อไอ้ไออ้ไอ้อ้ไอ้อ้ไา้ไออ้อนไอเรื่องออไ นจะเป็นเรื่องผี้ท่านใช้ ไล่สตรีแบบนี้ฮะก็้าคศิษย์อาจารย์เนี่ยไม่ยุ่งกับแฟนหนูทำไมล่ะคะฉันจะรายงานพฤติกรรมของเธอให้ท่านอธิการบราดีทราบน่าจะเสียเวลาเปล่าคะ่ะเพราะคุณพ่อของหนูกับคุณอธิการบดีเนี่ยสนิทกันมากท่านคงไม่ว่าอะไรหรอกมั้งคะอาจารย์คะปีนไม่เป็นไรมากหรอกคะ่ะชมพู ฉันว่านะวีรนีต้องตั้งใจผลักชมพูแน่ๆเลยอะ่ะนางคงอยากขึ้นโชว์คนเดียวอะถึงนี้กล้าทําเรื่องไร้กาดแบบนั้นใครๆก็รู้ว่ายัางนั่นอะแอดแข่งกับชมพูมาตลอดทายที่พูดเนี่ยหมาถึงตัวเองหรือเปล่าฉันไม่เคยแข่งกับชมพูไม่แข่งกับแข่งไม่ได้ยิ่งเมนันมีก,กัน you <sighs>